มัดหญ้ามัดนี่ไปน้ำมันนอก
สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับชาวไร่นา Channel ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมการตัดอ้อยสดนะครับ ตัดอ้อยสดครับ แบบมัดนะครับ ส่งโรงงานน้ำตาลครับ ได้จากมัดแล้วแม่
ว่าในพ่อสามสิบบ่มีแต่มวนแต่หญ้าน่ะ
งาร้ายวะ
จ้า
<laughs>
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยน้ำมวนหญ้า
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ก็มารับจ้างตัดอ้อยครับ
จ้า จ้า มวนหญ้าไรเป็นไง ไว้ก้อนมือนะ
นี่คือการตัดอ้อยสด ตัดอ้อยสดนี่คือก็จะช้านิดนึงนะครับ ไม่เหมือนอ้อยไฟไหม้ แต่ตัดอ้อยสดนี่คือจะมีข้อดีคือ จะได้ราคาดีกว่าอ้อยไฟไหม้นะครับ ถ้าอ้อยไฟไหม้นี่คือทางโรงงานเขาจะ เขาจะรับซื้ออีกราคาหนึ่ง ตัดอ้อยสดก็ไม่สร้างมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนครับ แล้วก็ พี เอ็ม ไม่เกิด เอ่อ ไม่ก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยครับ มือนึงตัดได้จังมัดนี่ครับ
ผู้คนเก่งมันก็ได้ร้อยกว่าแล้วร้อยสามสิบร้อยยี่สิบไปว่ากันไป
ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ มัดละกี่บาทครับ
สามบาท
สามบาท สามบาท
ได้สิบสามล้าน
อ๋อ สามบาทสิบสามลำ ก็ได้ประมาณ ถ้าตัดได้ประมาณร้อยยี่สิบมัด ต่อวันก็ได้ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ก็เป็นการหารายได้ของเกษตรกรนะครับ หลังการ หลังการเกี่ยวข้าวครับ ก็จะมาเป็นการตัดอ้อย ขุดมัน ก็จะตัดแล้วก็มัดนะครับ ก็จะมัด แล้วก็ก็จะแบก แบกแล้วก็เอาขึ้นรถ รถบรรทุกครับ เพื่อที่จะส่งโรงงานน้ำตาล
ว่ามันจะเดียวเราไปแล้วมา ต้องไว้มันบ่เป็นย่างกับไปย่างลงไว้ก็สิเมื่อย
ของแม่นี่มือนึงได้จักมัด
แม่แม่ก็ได้ร้อยกว่าหั่นนะ
ฮอดอยู่บ่
จ้า
โอ้คือเก่งนะครับ
ธรรมดาเลยในเซียน เซียนตัดอ้อยเลยตัวนี้
<laughs> คุณแม่ก็บางวันก็ได้เป็นร้อยนะครับ
มือสองคนสองร้อยกว่าไป
เซียน เซียนนะครับเซียนตัดอ้อยครับ เซียนตัดอ้อยมาตั้งแต่สาวๆแล้วครับ
เล่นตัดอ้อยมาตัดประจวบตัวนี้
สมัย ที่เขาเจ้าไปหัวหินนี่จ้ะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้โซนนี้ครับโซนโซนอีสาน โซนอุดรอย่างเงี้ยครับคือ เขาจะมีเถ้าแก่ เถ้าแก่เอารถมารับนะครับ
ไป
ช่วงที่เสร็จเสร็จงานนา
ไปตัดประจวบ ตะกี้ไปตัดประจวบวันนี้ได้เมื่อได้เศร้ามัดบ่อยดีใจว่ากันนะ เอาเจ้าของได้หลาย
จะมีก็จะมีเถ้าแก่เอารถมารับ
เมื่อนี้ได้ร้อยดีใจเจ้าของไม่ได้หลายนะ
มารับถึงที่นะครับ มารับคนงานไปตัดอ้อยแถวกำแพงเพชรแถวประจวบ แต่ว่าทุกวันนี้
เราไปตัดน้ำกันกล้วยแล้วคนก็แข่ง
ทุกวันนี้คนนิยมปลูกอ้อยกันค่อนข้างเยอะครับ ทำให้ ผู้รับจ้างตัดอ้อยไม่ต้อง เดินทางไกลไปต่างจังหวัดครับก็รับจ้างตัดอ้อยในพื้นที่ครับ ก็เป็นการ
ไปประจวบเนี่ยได้ที่
การสร้างรายได้
ขึ้นมองเยอะ ถ้าเราเขาก็อยากได้เยอะไปบ่ได้มันยาก
อีกช่องทางหนึ่ง หลังจากการเกี่ยวข้าวครับ
มาเดียวมันหลับ
อันนี้นะครับก็พอตัดเสร็จนะครับ ตัดเสร็จก็มัดมัดอ้อยแบบนี้นะครับมัดเป็นมัดไว้ มัดละสิบสามลำครับ จะทำการเอายอดนะครับตัดยอด ตัดยอดแล้วก็มามัด
ตัดไป ลาดนี่ เอาแกมาเห็นยกกูแท้แท้แท้เนาะ มาให้สะอาด ยกเรียกเสียที่ขนาด หัวมูเขาหลังสบาย
อากาศร้อนครับตอนบ่าย แต่คนตัดอ้อยก็ต้องสู้ครับ เพื่อให้ได้เงินไปจุนเจือครอบครัวครับ ยิ่งช่วงนี้ โควิดระบาด แม่ย่านโควิดบ่
โอ้ยสิย่านแล้วเนาะล่ะเอ้ย
ย่านเย็นบ่ครับ
บ่ย่านสิเฮ็ดจังได๋
หันขึ้นโคกกันนะยาย ย่านโควิดเลยหันขึ้นโคกกันนะบ่เขาได้งานมา
<laughs>
เจ้าบ้านก็บ่อยู่อยู่คนหลายก็บ่ไปย่าน
อืม
มันก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิติดมาบ่ติดมาแล้วล่ะเอ้ย
ครับ
บ่ฮู้สถานการณ์ของมันคือกันละ ลามมาเรื่อยๆแล้ว
อยู่ไร่อยู่สวนครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงโควิดครับเพราะว่า ไม่ได้ไป อยู่ใกล้ใครอยู่แล้วครับ อยู่ใกล้แต่กับอ้อยครับ อยู่กับอ้อยเนี่ยบ่บ่ได้ติดโควิดเลยเนาะครับเนาะ
บ่แล้วล่ะเอ้ย
<laughs> ก็สนุกสนานครับ
สำบายใจ
คลายเครียดครับกับอากาศร้อนๆ
มีแต่ฮ้อนอย่างเดียว
จักไรครับอยู่นี่ครับเนี่ยแปลงเนี่ย
จักมันจักไรบุล่ะ แนวพวกผู้เขาซื้อไว้เขาก็บ่รู้จักว่ามันสิจักไร
แล้วมันอะไรไรบุหัวหน้า
สิบกว่าไร่เนาะครับเนาะ ประมาณประมาณสิบกว่าไร่ครับ ตอนนี้รถรถก็ไป ไปส่งอ้อยที่โรงงานน้ำตาลครับ ระหว่างรอรถก็คนงานตัดอ้อยก็ตัดตัดอ้อยไว้รอ พอรถมาถึงก็ เอาอ้อยขึ้นรถบรรทุกแล้วก็ส่งโรงงานน้ำตาลอีกเหมือนเหมือนเคยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการตัดอ้อยสดนะครับ แบบมัดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกับสวัสดีครับ